แล้วเราก็ใส่เตยลงไปในน้ำร้อนๆเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ ให้อยู่อย่างนี้เลยค่ะ ใบเตยหน้าบ้านเยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัดใบเตยสัก5 หรือ 7 ใบนะคะ ใส่กับ กาน้ำร้อนไว้ชงกาแฟ หรือว่าคนไหนที่ชอบหุงข้าวแล้วอยากให้ข้าวหอมนะคะ ใช้ใบเตยใส่ลงไปสัก5 หรือ 3 ใบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนตัดใบเตยกัน รากของเตยเนี่ย จะทำให้เรา ได้อ่างน้ำที่ ใสนะคะ ต้องการปรับสภาพอ่างน้ำหรือ สระน้ำนะคะ เอาปลูกไว้ริมๆเลยนะคะ เตยชอบน้ำนะคะ เตยบนบกก็มีค่ะ แต่ว่าถ้าเราปลูกกับน้ำมันจะแยกต้นแยกหน่อได้ไวนะคะ แยกตามรากไหลนะคะ เตยที่เราปลูกไว้หน้าบ้านเรานะคะ ก็จะได้ ไม้ประดับที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ตัดแต่งใบได้ทุกวันนะคะ แล้วเขาก็จะออกมาเป็นใบ เดี่ยว รากของเตยก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ คนเป็นเบาหวานนะคะ ลดได้ภายใน7 วันดื่มทุกวันนะคะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพตนเองนะคะ สมุนไพรใกล้ๆตัวใกล้ๆมือของเรานะคะ พวกตะไคร้ หรือ ข่า ใบมะกรูดนะคะ แยกเป็นชนิดก็ได้นะ เอาไปตากแล้ว เอามาชงเป็นชาแทน ช่วงนี้โควิดเยอะนะคะ เลือกสมุนไพรใกล้ตัวมาดื่มแทนน้ำ ทำดื่มเถอะค่ะ มะกรูดใบมะกรูดเนี่ย ครั้งละ5 ใบนะคะ ต่อ1แก้ว ลวกลงไปในนั้นประมาณสัก3 นาทีหรือ5 นาทีก็เอาใบออกได้แล้วนะคะ ทำให้เรา ได้น้ำดื่มสุขภาพที่ดีเป็นสมุนไพรนะคะ ไม่ต้องพึ่งยา ช่วย ทำให้เรามี ภูมิต้านทานที่ดีจากคลอโรฟิลของ สมุนไพรที่เรามีอยู่นะ ใบเตยเนี่ย ก็เป็นอีก สมุนไพรชนิดหนึ่งทั้งทำขนมหวานนะคะ ทำน้ำดื่มหรือว่าสกัดโดยการใช้ผ้า กรอง 7-8 ครั้งนะคะ กรองให้ใสเลยนะคะ คั้นจากที่น้ำหรือว่าปั่นน้ำสีเขียวแล้วก็ เอาผ้ากรองอย่างน้อย 8 ชั้นนะคะ ให้ออกมาเป็นน้ำใสๆเหมือนน้ำฝนจะใสกิ๊กเลยนะคะ ทำให้ได้ เตยช่วยรักษาและบำรุงสมรรถภาพของชายหญิงด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้กลิ่นตัวสะอาดด้วยนะ เตยเนี่ย รากเตยยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็น เสริมสมรรถภาพของชายหญิง ได้ดีจริงๆค่ะ แล้วก็รักษาเลือดที่ เป็น น้ำเหลืองเสียด้วยนะคะ เตยนี่เราใช้ทั้งรากอากาศหรือใบก็ได้นะคะ แล้วคนที่เป็นเบาหวานนี่ลดแน่นอนค่ะเตย แล้วบำรุงหัวใจทำให้หัวใจเราสดชื่น คนที่เป็นโรคหัวใจอ่อนเพลียนะคะ ลองทำดื่มดูได้เลย แล้วจะรู้สึกดีขึ้นทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ ใช้ประมาณ7ใบ10ใบนะคะ ถ้าใบใหญ่ก็3ใบหรือ2ใบหรือ4ใบก็พอนะคะ <coughs> แต่ถ้าเพิ่มมีเยอะก็ใช้เยอะได้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ